ฝันติดปีกทีมวอลเลย์บอลหนองบง แฟนฉันชอบดูวอลเลย์บอลมาก มันเป็นกีฬาที่ทั้งตื่นเต้นและมีความหมายในชีวิต เขามักจะบอกว่า ดูวอลเลย์บอลแล้ว ใจลุ้นไปหมด ฉันก็คิดแบบนั้น แต่สิ่งที่ทำให้เราทั้งคู่ ตื่นเต้นที่สุดในปีนี้คือ การแข่งขันกีฬาศูนย์ทักษิณด่านชัยเกม เมื่อปีที่แล้ว เด็กๆทีมหนองบงคว้าแชมป์มาครองได้สำเร็จ พวกเขาทำให้เราภูมิใจมาก แม้จะเป็นทีมจากหมู่บ้านเล็กๆที่หลายคนอาจไม่เคยได้ยินชื่อมาก่อน แต่เด็กๆพวกนี้เต็มไปด้วยความสามารถและความฝันที่ยิ่งใหญ่ ฝันไปไกล อยากให้เด็กๆติดทีมชาติ ฉันเคยพูดแบบนั้นกับแฟนหลายครั้ง หลังจากที่เห็นเด็กๆลงสนามอย่างมีพลัง ปีที่แล้วพวกเขาก็เป็นแชมป์กีฬา ศูนย์ทักษิณด่านชัยเกมได้สำเร็จ แต่ปีนี้พวกเขาต้องทำให้ได้อีกครั้ง ถ้าอยากให้ฝันนั้นเป็นจริง เด็กๆต้องพยายามยิ่งขึ้นไปอีก ถึงแม้บ้านเราเป็นหมู่บ้านเล็กๆ แต่ไม่เคยขาดผู้ใหญ่ใจดีที่คอยช่วยเหลือและสนับสนุน พวกเขาไม่เพียงแต่สนับสนุนด้านการเงินหรือทรัพยากรเท่านั้น แต่ยังคอยเชียร์และให้กำลังใจทุกครั้งที่เด็กๆลงแข่ง โดยเฉพาะเมื่อพวกเขากำลังเล่นในสนามแข่งขันของ ศูนย์ทักษิณด่านชัยเกม ที่โรงเรียนมัธยมด่านขุนทดในปีนี้ เด็กๆทีมหนองบงไม่ทำให้ทุกคนผิดหวัง เมื่อพวกเขาผนึกกำลังและทำงานเป็นทีมได้อย่างสมบูรณ์แบบ การแข่งขันในปีนี้เต็มไปด้วยความตื่นเต้นและความมุ่งมั่น สุดท้าย ทีมหนองบงก็สามารถรักษาตำแหน่งแชมป์ได้อีกครั้ง การคว้าแชมป์สมัยที่สองนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายแต่พวกเขาทำได้สำเร็จ การที่เด็กๆทีมหนองบงได้รับการเชียร์และสนับสนุนจากท่านผู้ปกครองและผู้ใหญ่ใจดี ทำให้พวกเขามีกำลังใจในการแข่งขันครั้งนี้มากมาย ทุกคนต่างดีใจและภูมิใจที่ได้เห็นความสำเร็จของพวกเขาอีกครั้ง ขอขอบคุณท่านผู้ปกครองและผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านที่มาเชียร์และให้กำลังใจนักเรียน มันไม่ใช่แค่ชัยชนะในสนามเท่านั้นที่สำคัญ แต่การที่เด็กๆเรียนรู้ถึงความสำคัญขององค์การทำงานร่วมกัน ความมุ่งมั่น และการไม่ยอมแพ้ คือสิ่งที่สำคัญที่สุดในเส้นทางชีวิตของพวกเขา และฉันเชื่อว่า วันหนึ่ง พวกเขาจะไปได้ไกลลกว่าที่เราเคยฝันไว้ ที่มา หนุ่มกบ เค โอ โอ เค เรื่องเล่าชาวตำบลด่านใน ห้า ข้อคิดจากเรื่อง ฝันติดปีกทีมวอลเลย์บอลหนองบง เรื่องราวของทีมวอลเลย์บอลหนองบง เป็นแรงบันดาลใจและให้ข้อคิดดีๆมากมาย เราสามารถนำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ ดังนี้ หนึ่ง ความฝันเป็นสิ่งสำคัญ เด็กๆทีมหนองบงมีความฝันที่ยิ่งใหญ่ นั่นคือ การติดทีมชาติไทย การมีเป้าหมายที่ชัดเจน จะช่วยให้เราตั้งใจมุ่งมั่นและก้าวไปข้างหน้า สอง ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น แม้จะเป็นทีมจากหมู่บ้านเล็กๆ แต่ด้วยความพยายามและการฝึกซ้อมอย่างหนัก ทำให้พวกเขาประสบความสำเร็จ สาม พลังของทีม การทำงานร่วมกันเป็นทีมอย่างมีประสิทธิภาพ จะนำไปสู่ชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ สี่ การสนับสนุน การมีผู้ใหญ่คอยสนับสนุนทั้งด้านกำลังใจและทรัพยากร เป็นสิ่งสำคัญที่ช่วยให้เราไปถึงเป้าหมาย ห้า เรียนรู้จากความผิดพลาด แม้จะประสบความสำเร็จแล้ว แต่การเรียนรู้จากความผิดพลาด และพัฒนาตนเองอยู่เสมอ จะทำให้เราเติบโตขึ้น เรื่องราวนี้สอนให้เราเห็นว่า ไม่ว่าเราจะมาจากไหน หรือมีอะไรบ้าง เราสามารถทำตามความฝันของเราได้ เพียงแค่มีความมุ่งมั่น พยายาม และไม่ยอมแพ้